สงครามรัสเซีย-ยูเครนวันนี้วันที่ 404 แล้วนะคะ เห็นแต่แนวโน้มว่าสถานการณ์จะยิ่งรุนแรงและเพิ่มความซับซ้อนมากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะเมื่อรัสเซียได้ติดตั้งขีปนาวุธเชิงยุทธวิธีที่เบลารุส อีกด้านหนึ่งบล็อกเกอร์ชื่อดังทางด้านการทหารของรัสเซียก็เสียชีวิตจากเหตุลอบวางระเบิด ติดตามรายงานจากคุณชลันทรโยธาสมุทรค่ะ
คณะกรรมการการสืบสวนสอบสวนของรัสเซียเผยภาพในคาเฟ่ที่เมืองเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กหลังเหตุวางระเบิดเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ส่งผลให้วลาเดน ทาทาสกี้หรือชื่อจริงคือแม็กซิม โฟมินบล็อกเกอร์ด้านการทหารชื่อดังของรัสเซียที่ไปร่วมงานของกลุ่มสนับสนุนสงครามไซเบอร์ฟรอนซีเสียชีวิตและอีก 32 คนได้รับบาดเจ็บ ทาทาสกี้เป็นบล็อกเกอร์ที่มีผู้ติดตามในเทเลแกรมมากกว่า 500,000 คน เขาเกิดที่เมืองมาคายิฟกาภูมิภาคดอนบาส
Владлен, главное военное шоу страны.
ในปี 2557
И сегодня пришла такая радостная новость
เข้าร่วมกองกำลัง แบ่งแยกดินแดนที่รัสเซีย
о том, что под Бахмутом утилизирован петух
ให้การสนับสนุน
с позывным всем, что именной Владлен, главное,
ทาทาสกี้เป็นที่รู้จักมากขึ้น
из
หลังเข้าร่วมพิธีลง นามผนวก
Георгиевского зала.
4 ดินแดนของยูเครนเข้าเป็นส่วนหนึ่งของ
Вот имена наших полков, которые сражались и били петухов разных, короче,
รัสเซียเมื่อ กันยายนปีที่แล้ว
еще все. Всех победим, всех убьем, всех, кого надо, ограбим. Все будет, как мы любим. Давайте с Богом.
ยังไม่มีหลักฐานยืนยันว่าใครอยู่เบื้องหลังการก่อเหตุครั้งนี้ ขณะที่โฆษกกระทรวงการต่างประเทศรัสเซียออกมาประณามยูเครน ด้านยูเครนปฏิเสธความเกี่ยวข้องต่อเหตุดังกล่าว ยังคงมีรายงานที่ขัดแย้งกันในช่วงเกิดเหตุ สื่อรัสเซียรายงานว่าระเบิดถูกซ่อนไว้ในรูปปั้นขนาดเล็กที่ทาทาสกี้ได้รับเป็นของขวัญ
Туда-сюда, вот эта скульптура, ну, голова эта в каске, золотая. Ну, что-то, и поставили ее обратно туда, и не без задней мысли, и дальше продолжили, он что-то начал дальше спрашивать, и вдруг взорвалось все, и дым. И дальше, знаете, как это, замедленной съемки, а мы сидели во второй части зала, все побежали, и мы так, надо бежать, и мы побежали. Вот, а те, кто были рядом, конечно, они уже там окровавленные убегали, там же еще есть.
หากทาทาสกี้ตกเป็นเป้าหมายการโจมตีในครั้งนี้ นี่จะนับเป็นการลอบสังหารผู้มีชื่อเสียงที่เกี่ยวข้องกับสงครามรัสเซีย-ยูเครนคนที่สองบนแผ่นดินรัสเซีย หลังก่อนหน้านี้เกิดเหตุวางระเบิดรถยนต์ที่สังหารดายาดูกินา ลูกสาวของอเล็กซานเดอร์ดูกิน นักปรัชญาการเมืองชาตินิยมสุดโต่งเมื่อสิงหาคมปีที่แล้ว วันอาทิตย์ที่ผ่านมาบอริส กริสลอฟเอกอัครราชทูตรัสเซียประจำเบลารุสแถลงยืนยันเดินหน้าแผนติดตั้งอาวุธนิวเคลียร์เชิงยุทธวิธีบริเวณชายแดนเบลารุสใกล้กับลิทัวเนีย ลัตเวียและโปแลนด์ซึ่งเป็นชาติสมาชิกนาโต คาดว่าจะแล้วเสร็จภายใน 1 กรกฎาคมนี้ อ เล็กซานเดอร์
Способные нести ядерные боеголовки
ลูคาเชนโก ป ระธานาธิบดีเบลารุส
эту роскошь.
แถลงเมื่อ
Тем более в том числе и ядерным арсеналом,
ปลายเดือนที่ ผ่านมา ย้ำว่าได้พูดคุยกับประธานาธิบดีว
позволить себе которого могут не все.
ลาดิเมียร์ ปูตินแห่งรัสเซีย
Видел
ถึงการนำอาวุธนิวเคลียร์กลับ
на этом свете
มาใช้ในเบลารุส
очень много. Надо будет, мы с Путиным решим и введем сюда, если это надо, и стратегическое оружие. И они это должны понимать, мерзавцы, там за границей, которые сегодня пытаются взорвать нас изнутри и извне. Мы ни перед чем не остановимся, защищая свои страны, свои государства и свои народы.
ขณะที่สมรภูมิรบที่บักมุดทางตะวันออกของยูเครน เมื่อวานนี้เยฟกินี บริโกชิน หัวหน้ากลุ่มแวกเนอร์ ทหารรับจ้างของรัสเซีย ออกมาระบุว่ากองกำลังของเขาได้ชักธงรัสเซียขึ้นบนอาคารศาลาว่าการของเมืองบักมุดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อ้างว่านี่เป็นสัญลักษณ์ของการเข้าครอบครองตามกฎหมาย ขณะที่ยูเครนระบุว่ากองกำลังยังคงปักหลักอยู่ในเมืองนี้ โวโลดิมีร์ เซเลนสกี้ ประธานาธิบดียูเครน ระบุว่าสถานการณ์ยังคงร้อนแรง
Рашизм повинен пройти через повну поразку військову, економічну, політичну, юридичну. Перший пункт – військова. І пройде. Я дякую всім, хто наближає цей час. Дякую нашим воїнам, які б'ються під Авдіївкою, Мар'їнкою, під Бахмутом, особливо Бахмутом. Там сьогодні особливо гаряче, під Білогорівкою, під Кремінною, усіма іншими нашими містами, містечками, селами Донбасу.
การโจมตีเมืองคอสเตียนทินิฟกาโดยรัสเซียในช่วงเช้าเมื่อวานนี้ ส่งผลให้ประชาชนชาวยูเครน 6 คนเสียชีวิต และอีก 2 คนได้รับบาดเจ็บ เมืองคอสเตียนทินิฟกาตั้งอยู่ทางตะวันตกของบักมุด ศูนย์กลางการสู้รบตลอด 8 เดือนที่ผ่านมา กระทรวงกลาโหมของสหราชอาณาจักร รายงานข้อมูลจากหน่วยข่าวกรอง ระบุว่ารัสเซียสูญเสียกำลังพลไปแล้วไม่ต่ำกว่า 200,000 นายตั้งแต่เริ่มปฏิบัติการทางทหารต่อยูเครน ส่วนหนึ่งของการสูญเสียกำลังพลของรัสเซียไม่ได้เกี่ยวข้องกับการสู้รบโดยตรง แต่เกิดจากเหตุการณ์เช่นการฝึกซ้อม การจัดการอาวุธที่ไม่มีประสิทธิภาพ อุบัติเหตุทางถนน อาการป่วย รวมไปถึงการบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ชลันทรโยธาสมุทร Thai PBS รายงาน